สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee ค่ะ พินพาทุกคนมาตลาดนัดริมทางรถไฟจังหวัด prachuapkhirikhan นะคะ เป็นตลาดท้องถิ่นเลย เขามีที่จอดรถนะคะ จอดรถริมทางรถไฟ คือหาจาก Google เอาเขาบอกว่าเที่ยงถึง1 ทุ่มค่ะ เป็นตลาดนัดริมทางรถไฟก็เลยได้ feel เหมือนว่าอยู่สถานีรถไฟ แต่ว่าเป็นตลาดที่ขายทุกอย่าง ขายของสดขายกับข้าว พอเดินเข้ามาในตลาดนะคะ มันมีสองเส้นนะตลาดเขาจะมีสองฝั่ง เราเลือกเดินฝั่งนี้ก่อนเพราะเราต้องกลับมาที่ลานจอดรถ เท่าที่เห็นนะคะ เป็น feel เหมือนตลาดเย็นนะคะ มีอาหารกับถุง มีอาหารสดโอ้โหดูนี่ปลาทูปลาร้าน่ากินมาก โอ้ มีขายปลาซาบะ แล้วก็ขายหลากหลายค่ะ แต่ว่าชอบตรงที่ความอยู่ใต้ชายคา ที่ feel เราเหมือนอยู่ริมชานชาลาจริงๆอะค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นพินเนื่องจากมันจะเดิน คนละเส้นนะมันจะถือกล้องตรงกลางนะคะ อาจจะไม่ได้ซูมตรงไหนเฉพาะ ต้องขออภัยไว้ด้วยแต่ว่าเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าเขาจะมีอะไรให้เราขายบ้างนะคะ ใช่ก็มีขายหลากหลายนี่มีขนม ดอกไม้ปลาอะไรพวกนี้ค่ะ มี เยอะแยะมากมาย แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นตลาดที่เดินง่ายนะ สะอาดแล้วก็สะดวกสังเกตนะคะ เส้นตรงกลางนี่แห้งเลยนะ เดินไม่สกปรกเลอะเทอะเลย ประมาณนี้แน่เลยที่ป้าเก๋ซื้อแน่ๆป่ะ วันนี้อาจจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือเปล่า มีพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ได้เปิดกันทุกแผงนะคะ ที่เห็นป้ายเขาจะก็มีบอกว่าน่าจะเป็นโซน ผลไม้แล้วก็ดอกไม้อ่ะยูหนูเอ้ยตกใจ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นดอกดาวเรืองที่มันเหลืองอย่างเงี้ยดูดิ โอ้ เดินได้เรื่อยๆ เท่าที่หาใน Google เมื่อกี้ก่อนที่พินจะเดินนะ เขาบอกว่าเป็นตลาดที่เปิดทุกวัน แล้วก็เปิด6 โมงเย็น 4 โมงเย็นถึง1 ทุ่มเนาะ ขายแบบ ชอบตรงหลังคา แล้วก็ชอบตรงที่พื้นสะอาดเนาะโอ้เนาะพื้นแห้งสะอาดมาก เวลาอาจจะไม่ใช่หรอ เอาเป็นว่าหาเป็นอ้างนะ reference หาจาก Google ค่ะ หาจาก Google มาเขาบอกมาแบบนั้น ตอนนี้มันกำลังอยากกินไอ้ไส้กรอกปิ้งอ่ะ เดี๋ยวกำลังหาไส้กรอกปิ้งอยู่ ต้องแวะสักอันอุ้ยขนมจีนเมื่อกี้ไปถนนคนเดินประจวบ ไม่รู้ว่าคลิปนี้หรือคลิปถนนคนเดินใครจะปล่อยอันไหนก่อนนะแต่รู้ว่ามาเดินมาวันเดียวกันนะคะ เฮ้ยโอ้ นี่น่ากินนะมะไฟ ลูกเบลเลอร์อบอ้วน
แต่ก็กินเปรี้ยวจี๊ด
ไม่จี๊ดหรอก จานนี้บอกว่าไม่ใช่หรอ ไม่ใช่เมื่อกี้ที่เราเห็นอีกเจ้าหนึ่งไม่ใช่หรอ
นี่แหละตรงนี้เลี้ยวมาเมื่อกี้
หรอ
เราเลี้ยวจากซอยมา
ไปเห็นว่าตลาดแบบไกลมากอะ ไกลเดินไกลอะตลาดอะ เดินเพลินอะแล้วคนละแวกนี้นี่มีแบบ ถ้าศุกร์กับเสาร์ก็ชนทั้งถนนคนเดินทั้งตลาด ริมทางรถไฟ แต่ไอ้นี่มีทุกวันซื้ออะไรก็ได้มาเมื่อไหร่ก็ซื้อได้ ขายปลา ก็เห็นเขาก็จะขายคล้ายๆกันขายเหมือนตลาดทั่วไปทั้งที่ย่านนนทบุรีของบ้านของวีนะแล้วก็ย่านปทุมธานี อยุธยาลักษณะการขายเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นตลาดที่ริมทางรถไฟที่ยาวมาก ที่เดินมา เนาะเดินมายังไม่สุดเลยอ่ะว่าเดินมายังแบบ เลือกได้อีกอ่ะเลือกกับข้าว เลือกของสดเลือกผักเลือกผลไม้เลือกดอกไม้เลือกขนมหวาน เลือกได้อีก โอ้โห อ้วนปลาส้ม อ้วนปลาส้มที่เป็นแบบเป็นตัวอย่างนี้ มีอาหารเหนือ ส่วนตัวเราไม่ใช่คนเหนือแต่ว่าเห็นอาหารเหนือที่ไรมันใจมันตุ้มเต้มตุ้มตุ้มต่อมต่อม อ๋อนี่อ้วนนี่ไส้กรอกหรือเปล่าไม่ใช่ อ๋อเขาขายผสมค้าเขาเป็นเหมือน feel เหมือนตลาดนัดแหละแต่ถ้า body ของการเดินอ่ะเขาเรียกอะไรวะ location หมูต้องกิน ว่านี่ปลาอะไรอ่ะปลาซาบะเหรอโอ้ แค่ location ของการเดินนะเขาจะเป็นแบบยาวๆไปนะคะแล้วก็ไม่เหมือนตลาดที่เราคุ้นเคยตลาดย่านละแวกของที่เราอยู่อ่ะมันจะไม่ใช่ทรงนี้อ่ะแล้วเขาก็จะมีขายตรงนั้นขายเป็นร้านขายของชำค่ะฝั่งนู้นอ่ะขายแบบ อุปกรณ์ของหม้อไหจานชามอะไรเงี้ยขายหมด โอ้โหยาวไปนู่นน่ะ มัน เหมือนเราเดินล้อชานชาลานะเว้ยเนาะเหมือนเราเดินเลียบคู่ขนานไปกับทางรถไฟ แล้วก็ feel เหมือนคุณมาเที่ยวชานชาลาคุณก็เจอเนี่ยค่ะที่เป็นพูดอ่ะ <coughs> ไม่ฝั่งขายเหมือน feel เหมือนราขาย20 บาทขายเครื่องพลาสติก อุปกรณ์จิปาถะไปหมดเลยแล้วตรงนู้นเป็นอะค่ะ อาหารสำเร็จรูปจริงๆแต่ไม่ได้ขายแล้วนะตรงเนี้ยแต่ทางนี้ feel เป็น
มันก็เป็นชานชาลารถไฟ
นี่ไงเขาจะมีชื่อแบบเป็นเหมือนชานชาลาที่6อย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้จะขายเป็นสินค้าออกแนวแฟชั่นใช้แล้วนะ หูยาวไปนู่นเลยอะ เฮ้ยมันขับเอาห่างจากอ่าวประจวบไม่เท่าไหร่เลยนะ แต่เนี้ยคือเรามาเลงไว้เลงวันนี้พรุ่งนี้ซื้อได้ เพราะว่ามีทุกวันนะ แล้วค่ะมัน เฮ้ยมันยาวๆอ่ะมันเอาเนื้อ ถ้าเทียบแถวที่เป็นคุ้นนะก็คือตลาดบางใหญ่ หรือไม่ก็ตลาดรังสิตอ่ะ แต่ตลาดรังสิตจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจตุจักรแต่เนี้ยทรงมันจะยาวคู่ขนานกับทางรถไฟไปเลยอะค่ะ อ๋อตรงอ้วนตรงนู้นก็จอดรถได้ร้านนั้นอะ
จบแล้ว
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้ามือสองค่ะดูดิคะราวเยอะแยะเลยอะ มีแค่เวลาเท่านั้นเอามาเลือกดูดิคะ หลายราวมากเต็มเลยอ่ะ อ่ะไปเดินกลับแหละ อันนี้เป็นชานชาลาที่7ที่บอกว่าเห็นตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะชานชาลา ที่เป็นทางรถไฟนะวิ่งยาวคู่ไปเลย อ๋อใช่เราต้องเดินทางนี้นี่อ้วนต้องเดินทางนี้ ต้องเดินช่องนี้กลับ นี่ค่ะ เราเดินช่องนี้กลับเดี๋ยวพาไปดูว่า ชานชาลาเขายาว อ๋อนั่นไงยาวไปนู่นเลยอ้วน ใช่เป็นตลาดนัด ริมทางรถไฟของแท้นี่ของแท้ต้องโดนโจนตีนกูแน่ๆ <laughs> วันเดียวนะเที่ยวตลาดที่เป็นแบบ ริมทะเลนะอ้วนเนาะแล้วก็ริมทางรถไฟ เฮ้ยประจวบอะได้หลาย feel นะคะ ไม่ต้องคนชอบเดินแล้วก็มาเลือกเลยค่ะยาวไปนู่นเลย โอ้โหดูขายเป็นผ้าพันนิ่งพันนิ่งพันนิ่งพันนุ่ง โอ้โห พอเป็นโซนสินค้าแฟชั่นเนี่ยต้องเป็นผู้ต้องการจริงๆนะคะถึงเดินเข้ามาซื้อก็จะอาจจะทำให้ไม่ค่อยเห็นผู้คนสักเท่าไหร่แต่ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างแก้ไขได้อ้วนดูดิ โอ้ยนี่ไงที่ชี้ให้ดูจากฝั่งโน้นเนาะฝั่งนี้ค่ะขายยันราว ตากผ้าขายกล่องขายหม้อบาร์บีคิวเตาบาร์บีคิว โอ้ไม่ทะลุเนาะเดินทางนี้นะ ทางนี้นะนี่นะ ขาดเหลืออะไรอ่ะ มีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรนะคะ เดี๋ยวพอเราเดินถึงจุดตรงที่เป็นร้านอาหารตรงนั้นนะมันจะเดินฝั่งขวามือกลับนะ พอตอนแรกเมื่อกี้เดินอีกด้านหนึ่งมานะคะ เรามาสำรวจตลาดต้องมาให้คุ้ม มาเดินย้อนกลับมาฝั่งนี้ก็จะผ่านสิ่งที่เราผ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะแต่เนื่องจากด้านที่เป็นต้องตีย้อนกลับอ่ะเป็นโซนนั่งกินค่ะเป็นร้านอาหาร ที่ค่ะ ฮะ หอยแครง หอยแครง เป็นต้มเล้งขาหมู ต้มยำขาหมู มี ใช่ถนนคนเดินศุกร์เสาร์แต่นี่คือตลาดนัดรถไฟมีทุกวัน ตรงนั้นจะเป็นร้านที่ขายแล้วก็สามารถนั่งทานได้ค่ะ ก็เลยต้องเดินแล้วเลยเดินเลียบอีกทางหนึ่งมา นี่ค่ะเป็น feel อาหารเหนือ นี่ค่ะเดี๋ยวขากลับจะพาเข้าไปอีกเลนหนึ่งตรงนู้นเนาะ นี่ค่ะจะเดินไปทางขวามือเพื่อที่จะเป็นเลนที่เราเดินกลับ ไม่ซ้ำกับตอนเลนที่เราเดินขามา จะได้เห็นว่าตลาดริมทางรถไฟจังหวัด prachuapkhirikhan ก็เป็นอะไรทำไมตะไคร้ใหญ่ขนาดเนี้ย ตะไคร้ใหญ่ กล้วยก็ใหญ่ นี่จะเป็นเหมือนซุ้มที่เป็นของสดนะคะจะเน้นขายของผัก ขายพวกอุปกรณ์หอมพริกกระเทียมมะเขือเทศอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซื้อได้โอ้ นั่นแสดงว่าเลนกลับเลนนี้เป็นการขายพวกผักสดและเนาะ ขายของทำกับข้าว ถ้าขายกับข้าวเสร็จลูกจะอยู่อีกเลนหนึ่งเลนที่เป็นมาซึ่งจะไปชนกับ ดอกไม้พวงมาลัยนะคะผลไม้ บางครั้งของแปลกๆก็มีเยอะแยะโอ้ ถ้าแถวบ้านเราจะไม่ค่อยเห็นนะที่ ไอชื่ออะไรวะมะละกอเหิมอ่ะเขาเรียกอะไรวะ
ที่ว่าทำไม่เรียบร้อย
เออใช่ใช่ใช่อันนี้มีแกงขี้เหล็กที่ต้มแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กมีเขาเรียกอะไรวะยอดขี้เหล็กดอกขี้เหล็กใช่ต้มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แถวแถวบ้านเราก็มีแต่ว่าไม่ได้สีเหลืองๆอย่างนี้เออ น่ากิน แล้วมีให้เลือกเยอะมาก feel เหมือนตลาดใหญ่แต่เป็นไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตอนนั้นอะ ไม่ได้ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะแต่ว่าเป็นทรงที่ยาว ขนาดรถไฟเนาะ มันก็เหมือนตลาดใหญ่นะว่าแต่เดินง่ายดีคือเดินแค่แบบจบแค่ตรงนี้เลย ซ้ายกับขวามีแค่สองเลนแล้วก็ ร้านค้าเนี่ยค่ะก็จะตีคู่กันไปแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ป้ายข้างหน้าจะบอกว่าเป็นอาหารทะเลเป็นของสดแล้วนะ นั่นแสดงว่าคนที่มาอยู่พักแถวนี้ก็สามารถมาซื้อของสดแล้วก็ไปนั่งทำที่ที่พักเองก็ได้นะ นี่ค่ะ ใกล้ถึงแล้ว กลิ่นของของสดอะมาเตะจมูกเราแล้ว แสดงว่าเมืองประจวบดูจะไม่ใหญ่นะแต่ก็ใหญ่นี่มาแล้วเจอแล้วค่ะอาหารทะเลเออใช่ นี่ค่ะเป็นของสดเป็นหมู แล้วก็เป็นอาหารทะเลไล่ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมคะขายก็มีผู้คนมาให้เลือกมากมายเยอะแยะ โอ้ยดูปลาทูดิ อ๋อ โอ้ โห เลือกซื้อกลับไปทำเมนูที่บ้านสบาย มีให้เลือกหลายเกรดหลายราคานะคะของสดที่ว่ามีทั้งอาหารทะเลหมูเนื้อสัตว์เนื้อไก่ บางเจ้าก็แจม ผักด้วย ไข่นี่มีเนื้อสดมีอะไรหมดเลย ก็อยู่ใกล้ทะเลอะเนาะ โอ้โห
เนี่ยตัวใหญ่ๆ
ฮะ อะไรอะ
นี่ตัวใหญ่ๆ
นี่ไงมีทูเตี้ยคืออะไรวะอ้วนทูเตี้ย ปลาทูเตี้ยคืออะไร
ถูก
ว่านี่ไงไข่ปลาริวกิว
ใช่ไข่ปลา
โอ้ริวกิวหรือเรียวเซียววะไข่ปลาเรียวเซียวเปล่า ซื้อไปทำเองก็ได้อ้วน
ใช่นี่ซื้อไปเผาได้
เออ มีให้เลือกอ่ะมีปลาทั้งจานน้ำจืดปลาน้ำเค็มแล้วมีปูมีกุ้งให้เลือก แล้วมีห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะเข้าสะดวกสบายอ่ะเดินจบแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ไปพามาสำรวจตลาดริมทางรถไฟนะคะจังหวัด prachuapkhirikhan feel คุณเหมือนคุณเดินชานชาลาที่ยาวขนาดไปกับรถไฟเลย ตอนนี้กลับแล้วมาเปิดประสบการณ์ตลาดข้ามจังหวัดเนาะไม่ใช่เราอยู่แค่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานะเราก็มีจังหวัดอื่นให้เราไป งั้นวันนี้กลับแล้วค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ